สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งมีนา ห้าสอง นะครับ โจทย์กำหนดให้ s เท่ากับเซตของ x โดยที่ absolute x กำลังสามมีค่าเท่ากับหนึ่ง เซตในข้อใดต่อไปนี้มีค่าเท่ากับ s นะครับ ข้อ หนึ่ง เซตของ x โดยที่ x กำลังสามเท่ากับหนึ่ง ข้อ สอง x โดยที่ x กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ข้อ สาม x โดยที่ x กำลังสามเท่ากับลบหนึ่ง ข้อ สี่ x โดยที่ x กำลังสี่เท่ากับ x โอเคนะครับ ทีนี้พี่แบงค์มาเริ่มแก้สมการของโจทย์ก่อน ปกติเวลาเห็น absolute x ทั้งหมดยกกำลังสามเท่ากับหนึ่ง สิ่งที่หลายๆคนนึกถึงเป็นอย่างแรกๆเลยคือ คือ เราบอกว่า ตัวเนี้ยมันมี absolute แล้วยกกำลังสามมีค่าเท่ากับหนึ่ง ปกติเราก็ถอดรากที่สามสองข้างถูกไหมครับ โอเคไหม ถ้าถอดรากที่สามออกมาก็คือเหมือนกับย้ายมาถอดรากที่สามของฝั่งนี้ absolute x ก็เลยมีค่าเท่ากับหนึ่ง โอเคนะครับ ทีนี้ แต่ถ้าเราลองนึกถึง ถ้าเป็นเด็กม ห้า เทอมสอง ที่เรียนเรื่องจำนวนเชิงซ้อนแล้ว ลองมาดูกันอย่างนี้ absolute x กำลังสาม โดยปกติพี่แบงค์บอกว่าวิธีการแก้สมการจะต้องใช้เรื่องของการย้ายข้างกลับมาลบแล้วทำเท่ากับศูนย์เท่านั้น มาลองดูกัน ตัวนี้นะครับ ถ้าเห็นเป็น absolute x กำลังสามลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ เราจะแยกตัวประกอบตัวนี้จะแยกยังไง เราก็จะต้องนึกถึงสูตร a กำลังสามลบ b กำลังสาม ซึ่งมันมีค่าเท่ากับ a ลบ b คูณกับ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสอง ดังนั้นตัวนี้ถ้าพี่แบงค์แยกมา มันกลายเป็น absolute x ลบหนึ่งคูณกับ absolute x กำลังสองบวก absolute x บวกหนึ่งตามทันนะครับ มันก็คือการแยกสูตรผลต่างกำลังสามเฉยๆ พี่แบงค์ก็จะได้ตัวนี้มาว่าเป็น absolute x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์หรือไม่ก็ absolute x กำลังสองบวก absolute x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ตัวตรงนี้เนี่ยพี่แบงค์จะใช้ลบ b ในการแก้ พี่แบงค์ก็จะบอกว่า absolute x มีค่าเท่ากับลบ b มีค่าเท่ากับลบหนึ่งบวกลบ root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ แปลว่า absolute x คือลบหนึ่งบวกลบ root ลบสามส่วนสอง ซึ่งซึ่งถ้าเป็นถ้าเป็นน้องม สี่ ทั่วๆไป ก็จะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยหาคำตอบไม่ได้ เพราะมันไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริง แต่ถ้าเป็นพี่ๆม ห้า ก็จะบอกว่ามันคือลบหนึ่งบวกลบ root สาม i ส่วนสอง แต่ประเด็นคือ ถ้าอยู่ในความรู้ม ห้า เราบอกว่า absolute เนี่ยคือระยะทาง ต้องเป็นจำนวนจริงเสมอถูกไหมครับ ดังนั้นตัวนี้มันสามารถมีทางเท่ากับจำนวนเชิงซ้อนได้ไหมครับ เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็ไม่ได้อยู่ดี ดังนั้นในข้อนี้เนี่ย ถ้าเรามาโฟกัสที่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียว มันก็มีคำตอบเหมือนกัน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่แบงก์ก็เลยบอกว่า absolute x มีค่าเท่ากับหนึ่งตัวเนี้ย แล้วถ้าพี่แบงค์อยากจะแก้ต่อ ถ้าอยากจะแก้ต่อ ต้องทำยังไงครับ ก็ต้องใช้นิยามในการเปิดค่าสัมบูรณ์ นิยามในการเปิดค่าสัมบูรณ์ก็คือ ถ้าหากเป็น absolute x มีค่าเท่ากับค่าคงที่ โดยที่ค่าคงที่ตัวนั้นมากกว่าศูนย์ แล้ว x จะต้องเปิดออกมาได้เท่ากับบวกลบ a นะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้พี่แบงค์บอกว่า x มีค่าเท่ากับหนึ่งบวกลบหนึ่งอะครับ ถูกไหมโอเคนะครับ อย่าลืมนะครับในการแก้สมการที่แท้จริงแล้วโดยปกติเราจะต้องทำให้ข้างใดข้างหนึ่งเป็นศูนย์จริงๆวิธีนี้คือวิธีที่ถูกต้อง เพียงแต่ว่าในข้อนี้มันใช้ต่อไม่ได้เพราะมันเป็นจำนวนเชิงซ้อน absolute ไม่มีทางเท่ากับจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ดังนั้นพี่แบงค์รู้ละว่าโจทย์ตัวนี้คือ x เท่ากับบวกลบหนึ่งโอเคนะครับ พี่แบงค์ขอมาแก้ต่อนะครับ <coughs> ขอลบทิ้งตรงนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวพี่แบงค์จะแสดงทุก choice ให้ดูแล้วกันนะครับ ใน choice ที่หนึ่งเราบอกว่า x กำลังสามเท่ากับหนึ่งถ้า x กำลังสามเท่ากับหนึ่งอย่างที่บอกพี่แบงค์ต้องย้ายหนึ่งกลับมาลบเขาไม่ได้กำหนด universe ว่าเป็นจำนวนจริงหรือจำนวนเชิงซ้อนยังไงก็ต้องย้ายหนึ่งกลับมาลบก่อน แล้วตัวนี้ก็กลายเป็นผลต่างกำลังสามก็คือกลายเป็น x กำลังสามลบหนึ่งคูณกับเอ่อ x กำลังสามลบหนึ่งมีค่าเท่ากับ x ลบหนึ่งคูณกับ x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ดังนั้น x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์หรือไม่ก็คือ x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ตัวนี้ x ก็เลยมีค่าเท่ากับหนึ่งตัวนี้ x ก็เลยมีค่าเท่ากับลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ x ก็เลยมีค่าเท่ากับลบหนึ่งบวกลบ root สามติดลบส่วนสองซึ่งมันมีค่าเท่ากับตัวนี้ของเราไหมมันมีแค่ตัวนี้แต่ฝั่งนี้มันไม่ตรงดังนั้น choice หนึ่งผิดแน่นอนทีนี้มาดู choice สองเราบอกว่า x กำลังสองเท่ากับหนึ่งย้ายหนึ่งกลับมาลบทำผลต่างกำลังสองก็กลายเป็น x ลบหนึ่ง x บวกหนึ่ง ดังนั้น x ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งหรือลบหนึ่งซึ่งตรงกับของเราไหม ตรง ดังนั้นข้อนี้น่าจะตอบ choice สอง โอเคพี่แบงค์มาทำ choice สามต่อ choice สาม x กำลังสามเท่ากับลบหนึ่ง ย้ายหนึ่งกลับมาบวก สูตรผลบวกกำลังสามสูตรว่าอะไรครับ ถ้าหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามมีค่าเท่ากับหน้าบวกหลัง คูณกับหน้ากำลังสองลบหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ดังนั้นถ้าตัวนี้แตกตัวออกมา มันก็คือ x บวกหนึ่ง คูณกับ x กำลังสองลบ x บวกหนึ่ง ดังนั้นก็ได้ x เท่ากับเอ่อขอโทษครับ ดังนั้นก็เลยได้เป็น x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์หรือไม่ก็คือ x กำลังสองลบ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ใช้ลบ b เข้ามาช่วยก็คือลบของลบหนึ่ง บวกลบ root b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นหนึ่งบวกลบ root สามเอ่อติดลบ root สาม ส่วนสอง ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ตรงอยู่ดี มันตรงแค่ตัวเดียวว่า x เท่ากับลบหนึ่งก็ใช้ไม่ได้อีก สุดท้ายละ choice สี่โอเค พี่แบงค์ขอมา ลบข้างล่างนี้ทิ้งแล้วกัน ถ้าเป็น choice สี่ทำไง โจทย์บอกว่า choice สี่คือ x กำลังสี่ เท่ากับ x มีคนหลายๆคนชอบถามพี่แบงค์ว่าเอา x ตัด x อย่างนี้ได้ไหมครับ แล้วกลายเป็น x กำลังสามเท่ากับ x เอ่อเท่ากับหนึ่ง คำตอบคือไม่ได้นะครับ ตัวแปรห้ามตัดกัน ตัวแปรห้ามตัดกัน ถ้าตัดกันจะต้องเขียนหมายเหตุว่าตัวที่ตัดนั้นเป็นศูนย์ได้หรือไม่ ถ้าตัวแปรตัวนั้นเป็นศูนย์ได้ ตัวที่ตัดกันนั้นเป็นศูนย์ได้ ให้เขียนหมายเหตุว่าตัวนั้นเป็นศูนย์แต่ถ้าเป็นไปไม่ได้ ก็ให้เขียนหมายเหตุว่าตัวนั้นไม่เท่ากับศูนย์ทิ้งไว้ด้วย ถ้าอยากจะตัดนะครับ แต่พี่แบงค์ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ โอเคนะครับ ทีนี้ ถ้าพี่แบงค์แก้ต่อ โดยหลักการก็คือต้องย้ายข้างกลับมาลบเหมือนเดิม ตัวนี้คือ x คูณกับ x กำลังสามลบหนึ่งคือแยกตัวประกอบดึงดึงตัวร่วมนะครับ แล้ว x กำลังสามลบหนึ่งก็ใช้สูตร ผลต่างกำลังสาม ก็จะออกมาเป็นตัวนี้พอดี ดังนั้นพี่แบงค์ก็เลยได้ x เท่ากับศูนย์หรือไม่ก็คือ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์หรือไม่ก็คือ x กำลังสองบวก x บวกหนึ่ง มีค่าเท่ากับศูนย์ ดังนั้น ก็เลยได้ x เท่ากับศูนย์หรือ x มีค่าเท่ากับหนึ่ง หรือ x มีค่าเท่ากับตัวนี้แยกไม่ได้ใช้ ใช้เรื่อง ลบ b ก็คือกลายเป็นลบหนึ่งบวกลบ root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็กลายเป็นลบหนึ่งบวกลบ root ลบสามถ้าลองคิดเลขดูนะครับ ก็แปลว่ามันก็ใช้ไม่ได้ ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้ ดังนั้นมันก็ไม่ตรงอยู่ดี ถูกไหมครับ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องจึงมี choice เดียวคือ choice สอง อย่าลืมนะครับ โดย concept พื้นฐานของการแก้สมการกำลังยกกำลังต่างๆ เราต้องย้ายกลับมาให้ข้างใดข้างหนึ่งเป็นศูนย์ อันนี้คือ concept ที่ถูกต้องที่สุด แต่ถ้าบางคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องของจำนวนจริง จะใช้การถอดราก อย่างบอกว่า x กำลังสามเท่ากับหนึ่ง ก็อาจจะถอดถอดรากที่สามของหนึ่ง x มันก็จะได้แต่หนึ่งตัวเดียว โอเคไหมครับ อย่างข้อสอง ถ้าบอกว่า x กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ย้ายไปถอดรากมันต้องกลายเป็นบวกลบ root นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือบวกลบหนึ่ง อย่าง x กำลังสามเท่ากับลบหนึ่ง ย้ายไปถอดราก มันก็ได้ลบหนึ่ง แต่วิธีพวกถอดรากแบบนี้ใช้ได้กับเฉพาะเรื่องของจำนวนจริง จะไปใช้กับเรื่องจำนวนเชิงซ้อนไม่ได้ ดังนั้นพยายามจำให้ดีนะครับว่าตอนนี้เรากำลังทำเรื่องอะไรอยู่ ข้อนี้เนื่องจากโจทย์ไม่ได้กำหนดมาเลยว่า universe ของมันเป็นจำนวนจริง หรือจำนวนเชิงซ้อน พี่แบงค์เลยต้องทำละเอียดทุกๆ choice ทุกๆเอ่อทั้งโจทย์ทั้ง choice โอเคนะครับ